สวัสดีครับ น้ำไม่ไหลเข้าเครื่องนะครับ เข้าเครื่องซักผ้า น้ำไม่ไหลเข้าเครื่องซักผ้าฮิตาชิรุ่น เอส เอฟ หกห้า ซี นะครับ รุ่นนี้นะครับถ้ากด power กด start นะครับเครื่องจะไม่หมุนจานเพื่อชั่งน้ำหนักนะครับเครื่องจะหมุนจานนะครับกด power กด start เครื่องจะหมุนจานเพื่อชั่งน้ำหนักครับ เสร็จแล้วถังจะหมุนก่อนนะครับ หมุนก่อนที่น้ำจะไหลนะครับเข้าเครื่องดังนั้นนะครับถ้าเปิดถังถังไว้นะครับน้ำจะไม่ไหลเข้าเครื่องเพื่อป้องกันอันตรายจากการหมุนถังนะครับ ดังนั้นเวลาซ่อมนะครับเวลาซ่อมถ้าคุณเปิดฝาไว้อาจจะทำให้หลงได้นะครับ ดังนั้นให้กด power นะครับกด level และกด start นะครับน้ำจะไหลออกมาทันทีและสามารถวัดไฟได้ครับ ถ้าน้ำไม่ไหลเบื้องต้นให้ดูว่าน้ำ ว่าเปิดก๊อกไว้หรือไม่นะครับบางทีเราตั้งเครื่องติดกับ ก๊อกนะครับบางเวลามันเขย่ามันอาจจะชนจนปิดน้ำไม่ไหลออกมาก็ได้นะครับ หรือถ้าเปิดก๊อกแล้วมีน้ำมาหรือไม่ครับก็ต้องตรวจให้เรียบร้อยนะครับถ้ามาเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหาก็ ส่วนใหญ่นะครับหนูกัดสายไฟขาดครับ อันนี้คือเครื่องฮิตาชินะครับ เครื่องซักผ้าฮิตาชิรุ่น เอส เอฟ หกห้า ซี ครับอาการคือน้ำไม่ไหลเข้าเครื่องครับ อย่างที่บอกนะครับให้กด power กด level นะครับแล้วกด start นะครับ ถ้ากด power กด start จะ น้ำไม่ออกนะครับเพราะว่ามันจะทำการหมุนถังก่อนนะครับ มันจะมีสวิตช์ประตูนะครับ จับอยู่อันนี้คือวาล์วน้ำครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี ครับ อันนี้คือหนูสาย สายสีเหลืองนะครับ สำหรับ ฮิตาชิแล้วนะครับสายนาวน้ำนี่จะเป็นเหลืองดำนะครับดำใหญ่นะครับ สายสีดำใหญ่เส้นนี้นะครับก็คือสาย common ครับสายร่วมนะครับแปลว่าสายร่วมร่วมกับอุปกรณ์ทุกๆตัวที่เป็นไฟ เอ ซี ครับ ส่วนสีดำเล็กนั้นไม่ใช่ไฟ เอ ซี นะครับเป็นไฟ ของ pressure นะครับ เป็นไฟกระแสตรงของ pressure นะครับสีดำเล็กนะครับ เดี๋ยวมาปะปนกันไม่ได้นะครับดำเล็กกับดำใหญ่นี่คนละเรื่องกันนะครับ อันนี้เราก็ปรับไปที่โวลต์ปรับที่โอห์มก่อนครับ หนูกัดขาดได้พันสายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราจะทำการวัดนะครับหลังจากพันสายเสร็จเราก็จะทำการวัดดูนะครับว่า ดีๆแล้วมันเท่าไหร่ครับ วาล์วน้ำถ้าดีแล้วจะมีโอห์มเท่าไหร่ เวลาวัดโอห์มเราต้องดึงสายแจ็คออกเส้นหนึ่งนะครับ เหลืองหรือดำก็ได้ครับ เนื่องจากการวัดโอห์มนะครับเราต้องดึงไฟออกด้วยนะครับ การวัดโอห์มจะต้องไม่มีไฟนะครับเพราะจะเพี้ยนนะครับถ้ามีไฟ ถ้ามีไฟค้างก็จะเพี้ยนเหมือนกันนะครับดังนั้นดึงออกเลยครับ อ่าได้ ห้าจุด หนึ่ง เค ครับ ห้าจุดหนึ่งสามแปด เค โอห์มครับ อ่า ประมาณประมาณเอานะครับไม่ต้องเป๊ะอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าดีแล้วครับ ถ้าเกือบเกือบศูนย์โอห์มหรืออ่าเกือบเกือบศูนย์โอห์มนะแล้วก็ช็อตแล้วนะครับ อันนี้เอามิเตอร์อ่าเข็มมาบ้างนะครับ ปรับไปที่ หนึ่ง เค ครับย่านคูณ หนึ่ง เค ครับ เอ่อหลังจากปรับไปย่านคูณ หนึ่ง เค แล้วก็ทำการ zero โอห์มด้วยนะครับ อ่าโดยการเอาสายแดงดำแตะกันนะครับ เวลาวัดโอห์มเราต้องดึงสายออกหนึ่งเส้นนะครับไม่งั้นจะวัดไม่เที่ยงตรงนะครับอ่าแล้วหมุน volume เพื่อปรับนะครับให้ได้ศูนย์โอห์มเป๊ะนะครับเลขศูนย์เป๊ะนะครับ เพื่อการวัดที่แม่นยำครับ อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปครับ ไฟ เอ ซี ไม่มีขั้วครับเอาขั้วไหนก็ได้ครับ อ่าแตะไปเลยครับ ขึ้นที่เลขห้าครับ ขึ้นที่เลขห้าประมาณ ห้าจุดสอง เค ครับ ห้าจุดหนึ่ง เค ห้าจุดสอง เค นี่แหละครับ ไม่ต้องเป๊ะครับใกล้ใกล้เคียงก็ใช้ได้แล้วนะครับอ่า คูณ หนึ่ง เค นะครับได้เลขห้าก็ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง เค ครับ จากนั้นเอาสายแจ็คเสียบเข้าไปครับเราจะทำการวัดอ่า ทำการวัดไฟ เอ ซี ครับว่ามา สองร้อยยี่สิบ โวลต์จริงหรือไม่ครับ นี่หนูกัดขาดเราได้ต่อได้เรียบร้อยนะครับอ่าทำการเสียบไฟครับ เสร็จแล้วก็ปรับไปที่ โวลต์ เอ ซี ครับ ปรับไปที่โวลต์ เอ ซี เรียบร้อยแล้วครับ ทำการวัดเสียบไฟเรียบร้อยก็วัดได้เลยครับ อ่าปรากฏว่าวัดไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากเรายังไม่ได้กดปุ่ม power กด level กด start นะครับ มันก็เลยไม่ได้ไฟนะครับ กดระดับน้ำนะครับแล้วก็กด start ครับ ไฟจะออกมาทันทีเลยนะครับถ้ากดแบบนี้นะครับ เพราะมันไม่ต้องชั่งน้ำหนักนะครับมันจะปล่อยน้ำทันทีถ้ากดแบบนี้ และจะไม่หลงทางด้วยนะครับ ถ้าไปกด อย่างอื่น power start กว่าจะออกนานนะครับชั่งนาน รุ่นนี้ชั่งนานครับ อ่าได้สองร้อยสามสิบสอง เอ ซี วี ครับ สองร้อยสามสิบสองจุดห้า เอ ซี วี ครับ วัดที่ขั้วของวาล์วน้ำเลยนะครับ วาล์วน้ำเวลาไฟเข้ามามันทำงานนะครับมันจะสั่นนะครับเรามือจับตรง ตรงที่ว่าที่สวมไอ้ที่หมุนเกลียวท่อตรงนั้นนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับ ให้จับที่พลาสติกนะครับเพื่อความปลอดภัย มันจะสั่นๆนะครับ ถ้ามันทำงาน อ่าลองมิเตอร์เข็มบ้างครับ ตั้งไปที่สองร้อยห้าสิบ เอ ซี วี ครับ วัดที่สายเหลืองดำครับ ได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบห้า เอ ซี วี ครับ สองร้อยยี่สิบห้านะครับ สองร้อยยี่สิบห้า เอ ซี วี ครับ อันนี้คือของดีนะครับวัดอย่างนี้ดีแล้วครับแสดงว่าวาล์วน้ำ ใช้ได้แจ๋ว ไฟมาไฟมาแล้วก็ แล้วก็วาล์วน้ำไม่ช็อตด้วยครับ ถ้าโอห์มต่ำนะครับมันก็จะกินกระแสสูงนะครับ ทำให้อ่า เกิดโหลดนะครับ และอ่าทำให้แผง แผงบอร์ดเสียด้วยนะครับ ถ้ามันช็อตปุ๊บ แผงบอร์ดนั้นนั้นนะครับจะมี จะมีเอ่อ triac ตัดต่อมานะครับเป็นสวิตช์ triac triac ตัวนั้นก็จะเสียไปด้วยนะครับ ถ้ามันช็อตถ้าวาล์วน้ำช็อต อ่าอันนี้สังเกตดูนะครับที่ วาล์วน้ำตรงนี้นะครับอ่าที่สายวาล์วน้ำนี่ครับมันจะมียางดำๆนะครับ อันนี้มันจะเมื่อเราสวมเข้าไปนะครับมันก็จะกดกับขอบขอบขอบวาล์วน้ำนะครับ ทำให้น้ำไม่รั่วนะครับไม่ไหลออกมานะครับไม่ต้องพันผ้าเทปขาวนะครับ มันจะชนกับขอบตรงนี้นะครับยางดำนะครับนะครับดำๆตะกี้นะครับอ่ามันจะ เอ่อ มันก็จะไม่ต้องพันนะครับอันนี้มีการพันมานะครับเนื่องจาก เอ่อไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าต้องไม่พัน พันมาก็สิ้นเปลืองเปล่า หลังจากทำเสร็จก็เสียบไฟครับ เสียบไฟแล้วก็เปิด เปิดวาล์วน้ำครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาลองกันนะครับว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ เปิดฝานะครับ ถ้าเปิดฝาไว้จะหลงนะครับหลงแบบไหน อ่าลองดูนะครับว่าจะหลงไหม ถ้าเปิดฝาไว้ในนี้นะครับเห็นไหมครับชั่งน้ำหนักครับเวลาหมุนจานอย่างนี้เขาเรียกชั่งน้ำหนักนะครับ ถ้าผ้าหนักระดับน้ำก็จะได้สูงขึ้นครับ อ่าชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วครับ สังเกตดูนะครับไม่ปล่อยน้ำนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้จะต้องหมุนถังก่อนนะครับ จึงจะปล่อยน้ำออกมาได้นะครับ การหมุนถังจะทำให้เกิดอันตรายนะครับดังนั้นเขาก็เลยมีฝาประตูก็จะมีแม่เหล็กนะครับ มาเพื่อ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับเมื่อเวลาปิดเขาจะรู้ว่าปิดประตูนะครับเขาก็จะสั่งทำงานตามระบบต่อไปนะครับถ้าไม่มีก็ มันมีมันมีถังหมุนไม่ได้นะครับเพราะว่าอันตรายครับอาจจะปั่นมือหลุดเลยนะครับ อ่านี่ปิดฝานะครับ อ่าปิดฝาเพื่อดูนะครับว่ามันจะหมุนถังอย่างไร เห็นไหมครับเขาชั่งน้ำหนักแล้วยังต้องรออีกพักหนึ่ง ต้องมีการหมุนถังก่อนนะครับ จึงจะสามารถ เห็นไหมครับยังชั่งต่ออีกนะครับ รุ่นนี้ชั่งน้ำหนักนานนะครับไม่รู้เขาทำมาโอ้ อันนี้เอ่อเกิดจากผมใส่ท่อวาล์วน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็ลง เห็นไหมน้ำออกนะครับเห็นไหมครับหมุนถังก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยวาล์วน้ำนะครับค่อยปล่อยน้ำนะครับ หรือจะหมุนพร้อมกันนะครับก็สังเกตเอาครับ อันนี้ เห็นไหมครับ ดังนั้นน้ำจะไม่ไหลออกนะครับถ้าเราเปิดฝาเพื่อป้องกันอันตรายนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ที่ดังนะครับเอ่อเกิดจากผมใส่ท่อเข้าไปแล้วเหล็กล็อกอะไรมันอาจจะขัดกันผมก็เอ่อดึงไฟออกแล้วก็มาทำให้เรียบร้อยนะครับตรงท่อวาล์วเอ่อตรงท่อน้ำทิ้ง อ่ากด power อ่า water นะครับแล้วก็ start ครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ต้องปิดฝาครับปล่อยทันทีไม่มีการชั่งน้ำหนักครับ เพราะเรากดระดับน้ำแล้วนะครับเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องชั่งน้ำหนัก เอ่อแล้วทำท่อตรงนั้นนะครับเอ่อท่อวาล์วเอ่อท่อน้ำไหลทิ้งนะครับผมก็ไปเหล็กล็อกก็ขยับให้ดีใหม่ แล้วก็ขึ้นมาก็ใช้ได้เลยครับไม่มีเสียงแล้วนะครับไม่มีเสียงดังแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่ก็ดังโค้ง ก็หายครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำเข้าถังสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ